สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของทีมสีหมอก เอฟซี ซึ่งถือว่าเป็นสโมสรน้องใหม่ก็เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเขาเพิ่งก่อตั้งสโมสรได้เป็นปีแรกในการลงเตะลีกภูมิภาคดิวิชั่น2ซึ่งเขาเล่นอยู่ในโซนภาคกลางตะวันตกซึ่งทำผลงานดีเหลือเกินนะครับ
อืม ค่ะ
จบอันดับที่3แต่ว่ามีคะแนนเท่ากับอันดับที่2เกือบที่จะเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าลูกได้เสีย
ใช่
head to head
อ่า
สู้อันดับ2ไม่ได้ก็เลยจบที่อันดับที่3เลยไม่ได้เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกมาปีนี้สีหมอก เอฟซี ตั้งเป้าไกลตั้งเป้าหลายๆอย่างเลยแล้วมีการปรับเปลี่ยนการทำงานมีการปรับเปลี่ยน
อืม
โค้ชด้วยไปดูว่าปีนี้สีหมอกมีใครเข้ามาทำทีมแล้วเป้าหมายของเขานั้นต้องการไปถึงไหนกับเรื่องราวของทีมสีหมอก
ค่ะ
เอฟซี ทีมน้องของทีมสุพรรณบุรี เอฟซี ที่อยู่ในไทยลีกครับ
นักเตะของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยก็อยู่20 22 23นะครับก็เป็นนักเตะเยาวชนที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะขึ้นไปเตะระดับอาชีพให้ได้นะครับก็หวังว่า นักเตะเหล่านี้เนี่ย จะได้ก้าวเข้าสู่ทีมชาติตั้งแต่ทีมชาติ19ปีหรือ21หรือ23นะครับปีที่แล้วก็ยกระดับขึ้นไปเล่นทีมสุพรรณบุรี เอฟซี เล่น ในระดับ ไทยพรีเมียร์ลีก2คนนะครับก็รอชมผลงานหวังว่าจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติได้นะครับ ปีนี้ก็ได้เพิ่มสตาฟโค้ชมานะครับก็มีโค้ชโมนะครับเคยพาทีมจากดิวิชั่น2ขึ้นไปดิวิชั่น1นะครับก็หวังว่าปีแล้วเราทำได้อันดับ3ไม่ได้ไปเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกก็คิดว่าปีนี้เนี่ยจะให้โค้ชโมมาช่วยทำทีมแล้วก็พาเราขึ้นดิวิชั่น1ให้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทีมงานนะครับโค้ช พี่เกียรตินะครับก็เป็นโค้ชผู้รักษาประตูอดีตทีมชาติเก่านะครับแล้วก็โค้ชชาตินะครับที่มาช่วยดูจากนักเตะเยาวชนขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพครับ เป้าหมายก็ตั้งไว้สูงสุดเลยนะครับต้องติด1ใน2เพื่อไปเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พาทีมขึ้นไปเล่นดิวิชั่น1ให้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็พัฒนาเด็กให้พัฒนาเรื่องทักษะและเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเล่นในระดับอาชีพให้ได้นะครับ เรามี สโลแกนว่าสุพรรณยังบัตรนะครับก็เป็นทีมที่มีสายเลือดรุ่นใหม่นะครับก็อยากฝากแฟนบอลชาวสุพรรณแบ่งเวลามาเชียร์ทีมน้องๆนะครับ ทีมสุพรรณบุรี FC เล่นสนุกยังไงทีมสีหมอกก็ต้องเล่นให้สนุกยิ่งกว่านั้นนะครับ ทีมเราจะชนะคู่แข่งได้ก็ต้องมีผู้เล่นเบอร์ 12 ที่คอยให้กำลังใจนะครับฝากกองเชียร์สุพรรณยังบัตรและก็ กองเชียร์ สุพรรณทุกท่านมาช่วยกันเชียร์นะครับ
สุพรรณยังบลัดนะครับก็
ค่ะทีมงานแน่นปักเลย
ปีนี้หลังจากที่เกลี่ยมาเป็นทั้งหมด 8 โซนด้วยกัน
ค่ะ
ก็ ทีมสีหมอกก็จะไปอยู่ในโซนภาคตะวันตกนะครับ ตอนนี้เตะมา 3 นัดสีหมอกมี 7 คะแนนอยู่อันดับ 2 ของโซนภาคตะวันตกถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะ